สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมจะมารีวิวรองพื้น YSL All Hours ขวดนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าขวดนี้ใช้แล้วเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
มาตามคำขอแล้วนะครับ พอดีว่ามีคนคอมเมนต์ request มาว่าอยากจะเห็นรีวิวตัวรองพื้นของ YSL รุ่นนี้นะครับ ผมก็มาทำรีวิวให้แล้วในวันนี้นะครับ หลังจากที่ลองใช้มาติดต่อกันระยะเวลาหนึ่งเลยแหละ จนแบบว่ามั่นใจแล้วว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับรองพื้นขวดนี้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นของสภาพผิวของผมนะครับ ก็คือว่าเป็นคนที่ผิวมันครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ รองพื้นขวดนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาพัฒนามาจากสูตรเก่านะครับ ชื่อเต็มๆของเขานะครับก็คือ YSL All Hours Foundation Full Cover Luminous Matte All Day Long Wear เอส พี เอฟ สามสิบเก้า พี เอ สามบวกครับ ชื่อยาวจัง ปริมาณของขวดนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ราคา สองพันหกร้อย บาท ถือว่าปริมาณค่อนข้างน้อยกว่ารองพื้นทั่วๆไปเลยนะ packaging ของเขานะครับ เป็นขวดแก้วที่มีความขุ่นนะ แล้วก็มีความเรียบหรู Luxury Style YSL เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยที่ฝาเป็นสีดำแล้วก็มีตัวโลโก้ YSL นะครับ อยู่โดยรอบแบบนี้ แล้วก็มาด้วยกันกับหัวปั๊ม ซึ่งหัวปั๊มเนี่ยปั๊มผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดี แล้วก็ตรงฝาของเขาเนี่ยมีความแน่นหนาดีนะครับ เพราะว่า Luxury Brand บางแบรนด์เนี่ยฝาเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ก็ <coughs> เดียว <coughs> พอมันไม่แน่นเนี่ยเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราหยิบขึ้นมาแล้วเราหยิบตรงฝาใช่ไหมครับ มันมีโอกาสที่มันจะร่วงหลุดแล้วก็ตกลงมาแตกได้ แต่ว่าของ YSL เนี่ยคือแน่นหนาดีสามารถหยิบได้จากฝาตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อ detail เล็กๆ น้อยๆนะครับเขามีด้วยกันทั้งหมด สาม undertone เหมือนกับหลายๆแบรนด์นะครับ ก็คือ undertone กลาง undertone เหลือง แล้วก็ undertone ชมพูนะครับ สีที่ผมซื้อมานะครับเป็น undertone กลางเบอร์ แอล เอ็น หนึ่ง ครับ ซึ่งเป็นสีที่สว่างที่สุดในโทน neutral ครับ คือเราให้ บี เอ เลือกให้แล้ว บี เอ มักจะเลือกสีค่อนข้างขาว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ ยังไงแนะนำว่าให้ลองบนหน้าแล้วก็เชื่อตัวเองบ้างดีกว่านะ texture ของรองพื้นตัวนี้นะครับ ก็คือว่ากลางๆอ่ะจะมีความข้นเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ runny นะ รองพื้นรุ่นนี้ของ YSL นะครับ เป็น base น้ำ ดังนั้นใครที่ใช้กับ primer เนี่ย ก็หา primer ที่เป็น base น้ำนะครับ เขาจะได้ work ด้วยกันได้นะ ตัว texture ของเขาเนี่ย มันจะถามว่าข้นไหมมันก็ข้น ถามว่าเหลวมันก็เหลว แต่มันไม่ได้ runny นะครับ พอเราเกลี่ยไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีความเกลี่ยค่อนข้างถือว่าง่ายกลางๆนะครับ มีความคล้ายๆกับ Dior Forever นะ มีกลิ่นหอมนะครับ สไตล์ floral ที่รู้สึกว่าดมแล้วเนี่ย มันค่อนข้างใกล้เคียงกับ Dior Forever มากเลย คือเหมือนเป็นกาสลองซองปีบนะ texture อะไรต่างๆนะครับ มีความคล้ายกันมาก แต่ว่าของ YSL All Hours รุ่นนี้เนี่ย จะให้การปกปิดได้มากกว่านะ จากที่ผมลองมานะครับ รองพื้นรุ่นนี้นะครับ ถามว่าเกลี่ยง่ายไหม ผมว่าเกลี่ยง่ายกลางๆนะครับ ผมลองมาทุกวิธีแล้วไม่ว่าจะใช้แปรงใช้นิ้วใช้ฟองน้ำใช้แปรงลักษณะต่างๆนะครับ ทุกๆวิธีเนี่ยสามารถเกลี่ยรองพื้นนี้ได้ดี แต่ว่าการใช้แปรงกับรองพื้น All Hours ของ YSL รุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำให้การลงรองพื้นเนี่ยใช้เวลามากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่เนื้อของเขาเนี่ยมันมีความข้นเล็กน้อย มันอาจจะทำให้ผิวเนี่ยมันมีความแบบเป็นเส้นๆได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้แปรงแบบไหนนะ วิธีที่ work ที่สุดในการลงรองพื้นรุ่นนี้นะครับก็คือใช้ฟองน้ำครับ ผมรู้สึกว่าลงออกมาแล้วได้ผิวสวยที่สุด ดีที่สุดรองลงมานะครับก็คือการใช้มือเกลี่ยครับคำเคลมของรองพื้นรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นรองพื้น long wear ที่ติดทน เป็นรองพื้นเนื้อ luminous matte นะครับเวลาทาลงไปแล้วเนี่ยจะให้ finish matte แต่ว่ามีความ glow อยู่บนผิวนะครับผิวเนี่ยยังมีความ glow อย่างเป็นธรรมชาติ มีเนื้อที่เบาสบายผิวนะครับตัวรองพื้นเนี่ยมีสกินแคร์ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ทนน้ำทนเหงื่อนะครับแม้ว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงนะครับรองพื้นตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีการ drop สีหรือว่ามีการเปลี่ยน texture ครับทำให้ระหว่างวันเราไม่ต้อง touch up นะครับแล้วก็รองพื้นตัวนี้เขาเคลมว่าไม่ transfer แล้วก็ shine free คือทาแล้วหน้าจะไม่เงาเยิ้มนั่นเองครับรวมไปถึงสีเนี่ยจะไม่ drop ระหว่างวัน ตอนแรกทาไปยังไง ตอนท้ายวันก็จะเป็นสีแบบนั้นครับรองพื้นรุ่นนี้เนี่ยเอามาทาเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้ด้วยเหมือนกันครับลองเปรียบเทียบครึ่งหน้าดูนะครับสำหรับข้างที่ทาแล้วกับข้างที่ทาแค่สกินแคร์ครับพวกรอยแดงต่างๆ รอยความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยสามารถกลบได้ดีนะครับ แล้วก็พวกรอยแดงรอยสิวเนี่ยกลบได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการกลบมากกว่านี้อีกเนี่ยก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์กลบเพิ่มนะครับ แต่สำหรับผมสำหรับ everyday เนี่ยประมาณนี้เนี่ยมันก็โอเคแล้วนะอย่ากริบมาก ยกเว้นวันที่ต้องการงานผิวกริบงานละเอียดจริงๆเนี่ยก็ลงคอนซีลเลอร์เพิ่มได้ครับ ข้างนี้ตรงข้างจมูกเนี่ยมันยังมีความแดงอยู่ แต่ข้างนี้ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีนี้เนี่ยมันค่อนข้างพอดีกับผิวของผมตรงนี้นะครับ แต่พอทาทั้งหน้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูเป็นแบบ รอยนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวซ่อมกันได้ครับไม่เป็นไรนะ พอทาเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ ก็จะได้ finish แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันครับ รองพื้นตัวนี้เนี่ยใช้เวลาในการเซ็ตตัวค่อนข้าง ถือว่าเร็วแต่ไม่ได้เร็วมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรายังพอมีเวลาในการเกลี่ยเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆไปดู wear test กันก่อนครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สาม ชั่วโมงกว่านะครับ สภาพผิวเป็นแบบนี้นะ จากที่ส่องกระจกดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมความมันได้ดีอยู่นะ ด้วยความที่เออวันนี้อาจจะอากาศไม่ได้ร้อนมากอยู่ด้วยแหละ แต่ว่าผิวเนี่ยยังคงความ matte อยู่นะ มันมีความ glow ขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าเวลาจับไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมันเยิ้มอะไรนักหนานะครับ แล้วก็ยังไม่เกิดการแยกตัวยังไม่เป็นคราบด้วยนะ เดี๋ยวขอให้ผ่านไปอีกสักหลายชั่วโมงก่อนแล้วเรามาเช็คอินกันอีกทีหนึ่งครับ เช็คอินนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าผิวเนี่ยมันมีปัญหาเล็กน้อยนะ มีความเป็นคราบแยกชั้นตรงบริเวณเนี่ย เนี่ย อืม แล้วก็มีความมันขึ้นมา แต่ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพในการคุมความมันของเขาเนี่ยทำได้ดี หลายๆคนนะบอกว่ามันไม่คราบ แต่ทำไมผมใช้แล้วคราบทีนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าสกินแคร์ที่ผมลงในวันนี้หรือเปล่า เพราะตอนเช้าผมมีการลงตัวที่เป็น oil ของเกอแรงอะนะ อาจจะเป็นเพราะตัวนั้นยังไงผมว่าผมขอให้โอกาสกับรองพื้นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งดีกว่า วันนี้ได้มีการปรับการใช้สกินแคร์โดยที่ใช้สกินแคร์น้อยชิ้นนะ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าผ่านไปแล้วระหว่างวันอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ เช็คอินนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วเป็นเวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงกว่านะ พอดีว่ายุ่งๆก็เลยลืมถ่ายนะครับ วันนี้ไม่ได้ซับหน้าแล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับผิวหน้าระหว่างวันเลยนะครับสำหรับ สิบสอง ชั่วโมงกว่าได้เท่านี้เนี่ยผมว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ความรู้สึกบนผิววันนี้เนี่ยไม่รู้สึกหนักหน้าไม่รู้สึกเหนอะหนะนะ แล้วความเป็นคราบความแยกชั้นเนี่ยก็แทบไม่เกิดขึ้นเลยนะ เพราะงั้นผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับสกินแคร์ที่ผมใช้เมื่อวานที่ผมลองอะพอวันนี้พอใช้ของน้อยลงแล้วก็ได้ผิวแบบนี้เลยนะ อืมมันก็ตรงตามคำเคลมของเขาอยู่ เดี๋ยวเรามาดูสรุปตอนท้ายกันนะครับว่าหลังจากที่ผมใช้ติดต่อกันนานกว่านี้แล้วจะมีข้อสรุปยังไงบ้างครับ ต่อมานะครับเรามาดูถึงข้อดีและข้อเสียของรองพื้น YSL ขวดนี้กันเลยครับ ข้อดีข้อแรกนะครับก็คือทาออกมาแล้วได้ผิว finish ที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับคนที่ผิวมันนะการควบคุมความมันถือว่าทำได้ดีเลยแหละ ผมว่าคนที่ผิวมันหลายๆ คนน่าจะชอบรองพื้นรุ่นนี้เลยครับ ข้อดีข้อต่อมาของรองพื้นตอนนี้ที่ผมรู้สึกได้นะครับก็คือว่าเขาจะช่วยสามารถลดขั้นตอนในการแต่งหน้าของเราได้ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งเซตแป้งหลังจากนั้นครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมเอามาเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาด้วยในบางวันครับ รวมไปถึงการปกปิดของเขานะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็เวลาใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยเยอะ คือเรากดมาหนึ่งปั๊มเนี่ยมันสามารถเกลี่ยไปได้ค่อนข้างไกลครับ ถ้าเกิดสมมติเราใช้แปรง แต่ถ้าเกิดเป็นฟองน้ำแน่นอนว่ามันต้องใช้ปริมาณมากกว่าปกติ แต่นั่นก็ต้องแลกมากับการที่เราจะได้ finish ผิวที่สวยกว่า ในกรณีที่เราใช้ฟองน้ำลงผิวครับ ข้อดีข้อต่อมาก็คือว่าทาลงบนผิวแล้วนะครับก็ได้ finish ที่เป็นธรรมชาติ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น matte แต่ว่าก็ยังดูเป็น matte ที่มีชีวิตชีวา คือ luminous matte สมคำเคลมเลยครับ แล้วก็มันรู้สึกบางเบาบนผิว คือเราไม่รู้สึกว่าเราแต่งหน้าทารองพื้นอยู่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อดีที่ผมว่าคำเคลมคำนี้เนี่ยติ๊กถูกติ๊กถูกให้เลยนะครับ สีเขาไม่ drop เลย ทาลงไปตอนนี้เป็นยังไง ท้ายวันเป็นแบบนั้นเลยครับ สมตามคำเคลมจริง ๆ อันนี้ยกมือให้เลยครับ ความรู้สึกของเขานะมันจะค่อนข้างคล้ายๆกับ Dior Forever มากๆ เพียงแค่ว่าอันนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการคุมความมันระหว่างวันเนี่ยทำได้ดีกว่านิดนึงครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ เรามาดูข้อเสียข้อแรกกันเลยแล้วกันครับ รองพื้นรุ่นนี้ของ YSL เนี่ยอาจจะทำให้เกิดคราบระหว่างวันได้ค่อนข้างง่าย ถ้าเราใช้มันไม่ถูกวิธีนะครับ จากที่ผมลองมาหลากหลายวิธี วันแรก ๆ ที่ผมลองเนี่ยคือคราบเยอะมากคือเกือบจะสาบแล้วคืองง เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยบอกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ดีมากหลาย ๆ คนให้เป็น favorite of the year นะ แต่พอเราลองแล้วแบบเฮ้ยมันคราบ จนพอเราลองปรับเปลี่ยนวิธีการใช้จนทำให้รู้ว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทาสกินแคร์เยอะ คือเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บลง eye cream น้ำตบแล้วกันแดดแล้วก็รองพื้นตัวนี้เลยครับ ไม่ต้องแบบ emulsion ไม่ต้องเซรั่มไม่ต้องมอยเจอไรเซอร์ถ้าเรายิ่งทาอะไรที่มันมีหลาย layer หรือว่าตัวไหนที่มันเพิ่มความชุ่มชื้นบนผิวมากๆเนี่ยฟันธงเลยนะครับ ระหว่างวันตัวนี้จะเกิดการแยกชั้นเป็นคราบขึ้นมาครับ ลงด้วยแปรงบางทีมันจะเกิดการยากในการเกลี่ย เพราะว่ามันจะเป็นเส้นนะครับ ก็อาจต้องใช้เวลาในการเกลี่ยเยอะนิดนึงเพื่อเป็นการลบเส้นของรองพื้นตัวนี้นะ อีกข้อหนึ่งที่เจอมาก็คือว่ามีวันหนึ่งที่ผมลองตัวนี้กับ primer soft matte primer ของ Tom Ford นะ บอกเลยนะว่าอย่าใช้ร่วมกันถึงแม้ว่าอันนั้นก็จะมีส่วนผสมของน้ำเป็นอันแรกนะครับ แต่ว่ามันช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการคุมความมันก็จริง แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยมันเกิดคราบ แล้ววันนั้นที่ผมลองเนี่ยผมมาหยอดน้ำตาเทียมใช่ไหมแล้วพอน้ำตาเทียมมันไหลลงมาปุ๊บอะ มันเกิดคราบแบบแย่มาก คราบที่เราเอานิ้วไปถูแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นเลย คือมันติดทนอยู่อย่างนั้นน่ะ คือมันต้องเอา remover มาเช็ดออกไปเลยอะครับถึงจะออกนะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยไปใช้คู่กับ primer ของ Tom Ford ครับเตือนแล้วนะ แต่ primer อื่นๆที่เป็น primer ที่มีความ luminous อะไรอย่างนี้เนี่ยของ Pixi ที่ผมมีไปนะครับก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ แต่อาจจะแบบถ้าใช้เยอะมันก็จะคราบนิดนึงเหมือนกันนะดังนั้นก็คือแนะนำว่าไม่ต้องลงอะไรเยอะนะครับลงสกินแคร์ให้น้อยตัวที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเซตแป้งด้วยคือถ้าจะเซตก็คือต้องเซตบางมากๆ แต่ว่าบางมากๆก็ยังจะมีโอกาสในการเกิดคราบได้เล็กน้อยครับคือเหมือนกับเขาคิดเอาไว้แล้วว่าตัวนี้นี่คือแบบไม่ต้องเซตอะไรทั้งสิ้นน่ะจะดีที่สุดครับโดยรวมนะครับรองพื้นตัวนี้เนี่ยผมใช้แล้วชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ดีขวดหนึ่งสำหรับคนผิวมันแนะนำครับแต่ว่าคุณควรที่จะใช้ให้ถูกวิธีนะถ้าคุณชอบ Dior Forever รุ่น Matte นะครับคุณน่าจะชอบ YSL รุ่นนี้และคุณน่าจะชอบรุ่นนี้มากกว่าด้วยครับผมมาชอบตัวนี้เนี่ยสูสีกับเจ้าตัว Dior Forever เลยเพียงแค่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการคราบระหว่างวันค่อนข้างสูงกว่านั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมผิวให้ดีตัวนี้นี่ก็คือกล้าทาออกงานนะครับหวังว่าใครที่สนใจจะซื้อรองพื้นรุ่นนี้เนี่ยก็ไปลองสีนะครับลองเนื้อดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าปลายปีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะได้โผล่มาใน list My Favorite ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยชอบแค่ไหนก็ถือว่าชอบมากเลยเหมือนกันครับแล้วนี่ก็เป็นรีวิวของรองพื้น YSL All Hours ขวดนี้ครับหวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองพื้นขวดนี้ของ YSL ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank ด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะ request อะไรนะครับสามารถพิมพ์ลงมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยถ้าอันไหนถูกใจผมนะครับผมจะหยิบมาทำเป็นคลิปในอนาคตครับจะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับโดยเฉพาะใน Instagram นะผมจะ active ในนั้นนะครับปัจจุบันนี้มีทำ TikTok ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ตาม TikTok ก็ฝากไปติดตามใน TikTok กันด้วยนะคนตามน้อยนิดมากเลยครับเรามาดูกันว่าคลิปหน้านะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรวิดีโอนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย